ในบริเวณรอบๆของชุมชนแห่งนี้เราจะเห็นได้ทั้งโบสถ์วัด และศาลเจ้าครับ เป็นที่มาของชื่อเรียกกันในชุมชนว่า ศูนย์รวมวัฒนธรรม 3 ศาสนา 4 ความเชื่อ ซึ่งชุมชนแห่งนี้ได้สืบทอดกันมากว่า 200 ปีครับ
Joy's Day สัปดาห์นี้นะครับผมเทปอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารด้านหลังของเราเนี่ยครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนน่ะมาเที่ยวชุมชนกุฎีจีนนะครับนะฮะเป็นชุมชนเก่าแก่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญ 3 ศาสนา 4 ความเชื่อวันนี้ทุกคนจะต้องได้รู้จักกันเป็นอย่างแน่นอน แล้วก็นี่วิววัดกัลยานะทุกคนสวยมาก ฝั่งตรงข้ามก็คือเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย รับลมชมวิววันนี้ไหว้พระทำบุญอิ่มบุญกันอย่างแน่นอนที่นี่ครับผม Joy's Day ไปลุยกันครับ ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่าในช่วงที่เรามาถ่ายทำเนี่ยครับวันนี้เขากำลังบูรณะภายนอกอยู่นะครับแต่จริงๆเนี่ยด้านในเนี่ยเราสามารถเข้าไปสักการะได้อยู่นะครับผมแล้วก็จะมีจุดต่างๆให้สามารถสักการะได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะมานะครับก็แนะนำให้มาเป็นช่วงปลายปีนะครับก็จะเป็นแบบช่วงที่เขาบูรณะเสร็จแล้วนะครับก็มาร่วมกันทำบุญได้ หรือว่าถ้าไม่งั้นก็มาช่วงตรุษจีนปีหน้าเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 นะครับก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับก็กราบไหว้ได้เข้ามาสักการะด้านในได้นะครับด้านนอกก็ยังสามารถสักการะได้อยู่ลุยได้ไปครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน
ภายในพระวิหารหลวงมีองค์หลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนนายก หรือที่คนจีนนิยมเรียกกันตามแบบจีนว่าซัมปอกง องค์หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัยองค์ใหญ่ สีทองอร่าม มีความงดงามอย่างยิ่งครับ สิ่งก่อสร้างต่างๆ ภายในวัดส่วนใหญ่เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีน มีพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปปางปาลิไลซึ่งรัชกาลที่ 3 ทรงสร้างพระราชทานทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในสองวัดของกรุงเทพที่มีพระประธานของพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางปาลิไล นอกจากนี้บริเวณวัดยังมีหอมณเฑียรธรรมเฉลิมพระเกียรติ เป็นที่เก็บพระไตรปิฎกสมัยรัชกาลที่ 4 และหอระฆังที่สร้างขึ้นใหม่ ซึ่งมีระฆังยักษ์ที่ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยครับ
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่ด้วงพี่ด้วงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงๆต้องพี่ด้วงนี่คือเป็นคนที่ดูแลหรือยังไงครับ
ในปัจจุบันเป็นผู้ที่ดูแลศาลเจ้า
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าตั้งแต่บรรพบุรุษมาเนี่ยที่เป็นผู้ร่วมสร้าง
ครับ
นะครับแล้วก็ดูแลก็ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ชั้นคุณปู่คุณลุงคุณพ่อนะครับก็จนมาถึงรุ่นของ
ของพี่ด้วง
พี่ครับ
อ๋อแปลว่าจริงๆประวัติของศาลเจ้านี่สร้างมากี่ปีแล้วครับ
ครับถ้าเล่าถึงประวัติเนี่ยนะครับจริงๆในตัวพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีชาวจีนมาอยู่อาศัยตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาก่อนที่จะมีการขุดคลองลัดบางกอกชาวจีนที่เข้ามาอยู่เนี่ยก็มีการสร้างวัดจีนก็มีกุฎีหรือกุฏิที่เป็นที่พำนักของภิกษุจีนถึงได้เป็นที่มาของคำว่ากุฎีจีน
ครับ โอ้ ผมไม่ได้มาครับกับคำว่าสามศาสนาด้วย
ครับ
แล้วก็สี่ความเชื่อ
ครับ
มันหมายความว่ายังไงบ้างครับ
นอกจากจะมีจีนอยู่
ครับ
นะครับมีโปรตุเกสอยู่ถัดไปนะครับก็จริงๆก็มีมุสลิม
โปรตุเกสด้วย ครับ เป็นที่มาของสามศาสนา
สามศาสนา
สี่ความเชื่อ
ครับที่บอกว่าสี่ความเชื่อเนี่ยพุทธคริสต์อิสลาม
แล้วที่สี่
นะครับเป็นพุทธเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่เป็นมหายานก็คือที่ศาลเจ้านี้
อ๋ออีกนิกายหนึงเป็นอ๋อเป็นศาลเจ้าอันนี้
ครับถ้าหากว่าเป็นวัดที่เราไป
อ๋อ อ่า
ก็จะเป็นพุทธแต่เป็นเถรวาท
เถรวาท
ครับ
ก็คือวัดกัลยา
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
สามศาสนาสี่ความเชื่อนั่นเอง
ครับ
มีภาพจิตรกรรมฝาผนังด้วยที่ได้รับรางวัลนะครับอันไหน
ครับก็
คือนี้
ภาพจิตรกรรมฝาผนัง
ครับ
ของศาลเจ้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของสามก๊ก
ครับ
ในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆไล่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ตอนแรกแต่ละตอนแต่ละช่องบอกไว้เลยว่าเป็นตอนไหน
ครับ
ครับศิลปินที่วาดเป็นใครภาพที่วาดเนี่ยเป็นภาพที่วาดบนปูนเปียกตั้งแต่ในสร้างศาลเจ้านะครับไม่ใช่เป็นภาพที่เอามาปิดทับหรืออะไร
อันนี้คือวาดบนกำแพงอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับใช่
ไม่ได้วาดบนกระดาษแล้วเอากระดาษแบบ
ไม่ใช่อันนี้เป็นวาดบนกำแพงเป็นภาพวาดปูนเปียกนะครับเป็นเฟรสโตนะครับ
โอ้โห ไม่แล้วทำไมสีมันถึงได้ชัดขนาดนี้ครับ
ก็อยู่ที่เราเก็บรักษาไว้นะครับจากการที่เราดูแลรักษาแล้วก็เก็บเอาไว้เนี่ยเท่าที่เราสามารถจะอนุรักษ์ไว้ได้
แต่อันนี้ก็คือ100 กว่าปีถูกไหมครับ
ถูกครับ
ก็ตั้งแต่สมัยสร้างศาลเจ้าแรกๆเลยถูกไหม
ใช่และการที่3ก็ทำให้ทางศาลเจ้าเองเนี่ยก็ได้รับพระราชทานรางวัล
อืม
อาคารอนุรักษ์ดีเด่น
บ้านไม้สองชั้นมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตั้งตระหง่านหันหน้าเข้าสู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพียงเท่านี้ก็สัมผัสให้เห็นถึงความขลังและความยิ่งใหญ่ในอดีตของบ้านหลังนี้อย่างชัดแจ้ง ที่สำคัญนะครับคือลวดลายขนมปังขิงที่บริเวณตัวบ้าน ซึ่งเป็นการฉลุตามตำแหน่งหน้าจั่วช่องระบายอากาศ ลูกกรงระเบียง และชายคาโดยรอบ เป็นลวดลายหงิกงอคล้ายแง่งขิง เป็นการตกแต่งที่ได้รับความนิยมในสมัยรัชกาลที่ 4 ครับ
ทุกคนครับอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยผมเดินมานะมันก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งครับเป็น เขาใช้ชื่อร้านว่าเฮโลนมสดไอเราก็คิดว่าเฮ้ย เป็นร้านนมสดหรอขายนมสดหรือว่าขายพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ที่ไหนได้เขามีเมนูเด็ดที่แบบว่าถ้ามาแล้วมันต้องสั่งอ่ะมันก็คืออันนี้ทุกคน นี่คือขนมจีนแกงไก่คั่วครับ แล้วบรรยากาศดีมากติดแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านหน้านี่ก็เป็น โบสถ์ซานตาครูสนะครับ ติดกันเลย ไหนลองดูซิไหนลองดูซิ แบบนี้ไปเลยจุกๆเน้นๆ มาครับ ใครที่แวะมาแถวนี้นะครับ แวะมานะครับเฮโลนมสดนะครับไม่ได้มีดีแค่นมนะครับมีแกงคั่วด้วยแล้วก็จริงๆมีสเต็กด้วยนะสเต็กหมูสเต็กไก่ทอดอะไรเงี้ยมีอาหารอยู่แต่เหมือนจะมีไม่เยอะมากนะครับเขาก็จะเน้นขายเป็นอาหาร signature ของเขา ขนมจีนแกงไก่คั่ว อร่อย อร่อยจริงๆ จริงๆ
Delicious. Tasty. Yummy. Sweet.
กำลังมันปากเลยทุกคนครับนี่จริงๆก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับกับด้านหลังเราก็คือเป็นโบสถ์ซานตาครูสนะครับเป็นสถาปัตยกรรมนะครับผมข้างบนก็จะเป็นหลังคาสีชมพูที่แบบสวยงามมากๆแล้วก็ถ้าใครเนี่ยที่ร่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นได้เหมือนกันนะมาแวะมาเที่ยวมาชมมาถ่ายรูปกันได้นะครับตรงนี้ติดกับร้านเฮโลนมสดเลย แชะอยากให้ลูกเธอ
โบสถ์ซานตาครูซเป็นโบสถ์ที่มีลักษณะโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมตะวันตก หลังคาโดมสีชมพูสะดุดตา สวยสง่าท่ามกลางชุมชนเก่าแก่ ซึ่งใครที่เคยล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาก็คงพอจะคุ้นตากันอยู่บ้างครับ ตอนนี้ก็จริงๆเทปต้องออกชื่อร้านชื่อ
ชื่อร้านมักกะโรนี by คริสนะฮะ
ก็คือมักกะโรนีบายคริส
เมื่อก่อนนี้ขายมักกะโรนีอย่างเดียวมันเป็นอาหารโปรตุเกสแต่ตอนนี้ก็ขายเพิ่มขึ้นมาอีกสองสามอย่าง
ครับพี่ต่อทำไมต้องเป็นอาหารโปรตุเกสครับทำไมต้องเป็นอาหารโปรตุเกส
โอเคเพราะว่าเราได้วัฒนธรรมมาจากปู่ย่าตายาย
และคือมักกะโรนี by คริส
ครับ
ทำไมต้อง by คริส
ก็ว่า by พี่เองอ่ะ by พี่ต่อในศาสนาคาทอลิกพี่จะมีชื่อทุกคนจะมีชื่อฝรั่งหมดพี่ชื่อคริสโตเฟอร์แต่ย่อมา shortcut กันเหลือแค่คริสเท่านั้น
อ๋อก็เลยเป็นมักกะโรนี by คริส
มักกะโรนี by คริส
ที่ร้านของพี่ต่อนี่คือขายเมนูกี่เมนูครับพี่
ทั้งหมด3เมนูด้วยกันนะที่ขายบ่อยปัจจุบันจากเมนูที่4ก็มีแต่ว่าต้องแล้วแต่ pre-order
อืม
ที่ขายทุกวันเนี่ยเป็น daily sales ก็คือ3อย่างเนี่ยฮะอันนี้ภาษาโปรตุเกสเนี่ยเขาเรียก gostoso นะครับ
โกอะไรนะฮะ
gostoso ghost แบบผีอ่ะ
โกส
gostoso
สโตซู
โอเคส่วนอันนี้เขาเรียก cozido คือหมูอบกับมันฝรั่ง
หมูอบกับมันฝรั่งโคซิโร
ใช่ cozido stew chicken stew ก็เรียก stew เฉยๆแค่นั้นเองครับ
สตู ครับก็สำหรับใครที่ชอบอาหารเนาะรสชาติแท้ๆโปรตุเกสจริงๆนะครับก็แนะนำให้มาแบบมักกะโรนี
ดั้งเดิม
by คริสนะครับก็เจอพี่ต่อแล้วก็
ครับ
อาหารแบบนี้วัตถุดิบของเราก็คือรสชาติของเราก็คือ
รสชาติเดิมๆดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมเลย
กินกันมาก็100 กว่าปีแล้วครับ
ครับ
ก็ทานกันแบบนี้ฮะ
นะครับชุมชนกุฎีจีนของเรานะครับผมแวะกันมานะครับมักกะโรนี
ครับ
by คริสครับ จะบอกว่าจริงๆแล้วตรงนี้ข้างๆกับโบสถ์ซานตาครูซเนี่ยครับมันก็จะมีร้านขนมฝรั่งหลานแม่เป้าแต่ต้องเดินไปนู่นอีก40 เมตร มันจะเป็นขนมคล้ายๆกับขนมไข่อะทุกคนแล้วก็จะมีความผสมผสานระหว่าง ความเป็นขนมแบบจีนกับความเป็นขนมแบบโปรตุเกสแปลกปะ แต่จะคล้ายๆขนมไข่แต่รสชาติผมไม่รู้เป็นไงเดี๋ยวผมพาไปดูหลานแม่เป้าหลานแม่เป้า น่าจะซอยนี้เหรอ นี่ ซอยนี้นี่ร้านขนมฝรั่งหลานแม่เป้า มาดูครับขนมไข่ขนมอะไรไม่รู้อะสักอย่างหนึ่ง
สวัสดีครับคุณแม่ เข้ามาซื้อในร้านเลยครับ ร้านแม่เป้าถูกไหมครับแล้วต้องซื้อตรงไหนครับคุณพี่ซื้อตรงนี้เลยเหรอครับเดี๋ยวนะหน้าร้านอยู่ตรงไหนครับเนี่ยอ๋อเป็นร้านทำส่ง อ๋อก็ยังว่าอยู่เพราะปกติเราจะเห็นว่าต้องเป็นร้านแบบหน้าร้านหรือเปล่านี่ก็คือมาถึงก็จะเห็นการทำเลยนะครับนี่ครับคุณพ่อทำแบบสดๆเลยนะครับ แบบนี้เลย โหนี่ผมให้ดู อันนี้คือเลาะกันแบบสดๆเลยนะครับเมื่อกี้เห็นพ่อเปิดเตาพอดีนะครับขนมไข่อยู่ในนี้ เปิดกันสดๆเลยอันนี้คือสดๆอันนี้คือเสร็จหรือยังครับ ใกล้เสร็จแล้ว นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งของขึ้นชื่อของชุมชนกุฎีจีนนะที่ใครที่แวะมาที่นี่ต้องมาแวะร้าน ผมร้านหลานแม่เป้า นี่ หอมมากเลยอ่ะ หอมมากเลยนะเนี่ย
คงน่าเสียดายหากวันหนึ่งขนมฝรั่งกุดีจีนจะถูกลืมเลือน เราต่างรู้กันว่าภายในขนมชิ้นจิ๋วนี้อัดแน่นไปด้วยร่องรอยวิถีชีวิตผู้คนตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี เป็นหลักฐานยืนยันความหลากหลาย และรุ่มรวยทางวัฒนธรรมชั้นดีไม่แพ้เอกสารใดๆเลยครับ
คงต้องบอกว่า อยากให้ร้าน ขนมฝรั่งหลานแม่เป้านี่ คงไว้สืบทอดไปอย่างยาวนานนะครับ แต่เมื่อกี้พอดมกลิ่นมันก็เหมือนนั่นนี่นะคล้ายๆกับขนมไข่นะ เดี๋ยวดูรสชาติ เขาพี่ก็บอกว่าเป็นขนมที่มาจากคนโปรตุเกส อ๋อกรอบนอกนะขนมไข่เขาจะนุ่มนะ อันนี้มีความกรอบอยู่ 1 2พร้อม เอาจริงๆก็ขนมไข่แหละ ขนมไข่แต่มันมีความ texture ไม่ได้เหมือนขนมไข่ขนาดนั้นอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นขนมไข่บ้านเราอ่ะมันจะมีความนุ่มใช่ไหมครับข้างนอกก็นุ่มข้างในก็นุ่มแต่นี่มันจะมีความแบบกรอบๆข้างบนอ่ะแล้วดูอ่ะเขาก็จะมีน้ำตาลเลยนะไม่ใช่น้ำตาลไอซิ่งนะน้ำตาลเลยอ่ะโรยข้างบนแล้วมีลูกเกดหน่อยๆอร่อยดี ไปยังมีอีกหลายจุดที่เราต้องไปเดี๋ยวไปเดินชมเที่ยวที่ชุมชนกุฎีจีนกันต่อครับลุย ไป แผนที่ท่องเที่ยวชุมชนกุฎีจีนนี่แบบนี้เลย ก็จะมีบอกเอาจริงๆก็บอกทุกๆอย่างแล้วนะที่ว่าเราไปเดินมาอะไรเงี้ย หรือว่าเรายังไม่ได้ไปเดินเนี่ยก็มีบอกหมดเลย ครบ หมดเลยในนี้ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าในนี้มีอะไรบ้าง เจ๋งๆ พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้องเรียกว่า
เรียกป้าตอง
ป้าตองคือเป็นคนดูแลที่บ้านหรือว่าเป็นเจ้าของยังไงครับ
ก็เป็นทั้งหมดนะเป็นตั้งแต่เจ้าของลงมาจนถึงภารโรงอ่ะ
เป็นตั้งแต่เจ้าของจนถึงพาโรงก็คือว่าเราทำเองหมดเลยเหรอครับเป็นธุรกิจครอบครัวหรือว่ายังไง
ก็ ใช่เป็นธุรกิจครอบครัว
อ๋อทำไมป้าตองถึงมาทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับมันเริ่มจากอะไรขึ้นมาก่อนครับ
มันเริ่มจากที่ว่าเราเป็นคนชอบพิพิธภัณฑ์ เราจะเริ่มต้นอย่างนี้ชั้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นชั้นประวัติศาสตร์ พอประวัติศาสตร์เสร็จปุ๊บชั้นที่สองเราก็จะกล่าวถึงวิถีชีวิตของเราที่นี่เป็นเรื่องของ วัฒนธรรมของเราอัตลักษณ์ของเราอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นชั้นที่สองประมาณนี้
ครับ ซึ่งถ้ามาที่นี่ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดกี่โซนนะครับ2โซนอย่างที่บอกเลยป่ะฮะเมื่อกี้ชั้น 1กับชั้น2
เป็ นสองโซนสำหรับความรู้นะคะแต่ถ้าเป็นอีกโซนหนึ่งข้างล่างคือสำหรับหาทุนก็คือการขายของที่ระลึกขายกาแฟขายเครื่องดื่มเพราะว่า
ครับ อ๋อ
พิพิธภัณฑ์เราอ่ะไม่ได้เก็บค่าเข้าชม
เราก็ต้องเอาเงินส่วนนั้นเอามาเขาเรียกเรามีพัฒนาแล้วก็บำรุงสถานที่ตรงนี้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่
อ๋ออย่างนี้ถ้าผมมาถึงนี่ผมควรจะเริ่มเดินจาก ฝั่งไหนก่อนครับ ฝั่งนี้เลยโอเคงั้นเดี๋ยว
อ่านหน้าประตูก่อน ประวัติความเป็นมาของที่นี่ใช่โปรตุเกสเนี่ยเป็นชาติตะวันตกชาติแรกที่เข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยาเมื่อ500กว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มต้นสั้นๆอย่างเงี้ยแหละ
นี่นะครับประวัติความเป็นมา ครับผม
ตามความเบื่อของป้าที่แบบว่าไม่ชอบอะไรยาวๆ
แล้วก็สรุปออกมาให้มันแบบว่าพอสังเขปประมาณนึงแล้วก็เข้าไปดูด้านในดีกว่าไปครับ
ก็ประมาณ ใช่ ใช่ ใช่
สมัยก่อนมันต้องข้ามแผ่นดินมันน่าจะลำบากมากกว่าการเดินเรือมามันแต่จริงๆการเดินเรือมันก็นานนะครับ
เยอะเยอะเยอะ ปีหนึ่ง ถ้าเผื่อไม่เกิดอะไรขึ้นก็มาถึงเมืองกัวมาถึงบ้านเราอะมาลากาเนี่ยนะคะก็ปีหนึ่ง ประมาณ
ครับปีหนึ่งนะฮะ ใครจะไปเชื่อล่ะครับแต่กว่าจะเดินทางมาบ้านเรา
แล้ว
มาขายของบ้านเราต้องใช้เวลาในการเดินทางประมาณ1 ปี
ใช่ ปีหนึ่งมาซื้อเครื่องเทศมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็กลับไปเอาซื้อสักปีหนึ่งกลับไปอีกปีหนึ่งก็ประมาณ3
ครับ
ปีออกมาจากบ้าน เขาบอกว่าพระเจ้าตากจริงๆท่านไม่มีหนวด ไม่ได้
อ๋อแต่เราจะเห็นภาพจำคือเราเป็นหนวดยาว
ใช่ใช่
เฟิร์มเลยเนาะครับ
รูปนี้จะเป็นอีกรูปหนึ่งที่แปลกคือท่านไม่มีหนวด
ตอนแรกป้าตองบอกว่า เขียนพอแบบว่าเราชอบสรุปเอาสั้นๆไม่ยาวจะได้ไม่เบื่อ ที่ไหนได้ ยาวตับเลยนะครับนี่คือจริงๆมาที่นี่นะผมว่ามันเสียเวลาสักครึ่งวันเนาะดูวิถีชีวิตความเป็นมาดูเรื่องราวประวัติศาสตร์ของที่นี่นะครับครบนะครับ คุณไม่ต้องไปเปิดใน Google ได้เลยนะอันนี้แล้วคุณเห็นของจริงๆด้วยนะ
บ้านไม้สีครีมยกพื้นสูง 3 ชั้น ซ่อนตัวอยู่ในสุดซอยข้างวัดซานตาครูส เป็นพิพิธภัณฑ์บ้านที่บอกเรื่องราวของชาวโปรตุเกสในสยามได้อย่างลงตัว โดยการผสมผสานทั้งประวัติศาสตร์ไกลตัวกับใกล้ตัวเข้าด้วยกันทำให้เกิดความโดดเด่นแตกต่างไปจากพิพิธภัณฑ์บ้านและชาติพันธุ์แห่งอื่นๆในไทย
เอาจริงๆก็เป็นการมาเที่ยวกรุงเทพมาเที่ยวฝั่งธนที่ผมก็มองว่ามันก็แปลกดีนะในการมาเที่ยวชุมชนกุฎีจีนนะครับไม่เคยมาเหมือนกันนะเอาจริงป่ะเวลาเรามาฝั่งธนเงี้ยหรือมาฝั่งที่แบบติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเราก็จะไปนึกถึงแบบสะพานพุทธปากคลองไอคอนหรือเป็นแบบอะไรอะปากคลองอะไรนะโซนแบบทรงวาดหรืออะไรประมาณนั้นใช่ป่ะแต่พอมาเที่ยวแบบชุมชนกุฎีจีนชุมชนเก่าแก่แล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่าง3ศาสนา4ความเชื่อเนี่ยแล้วก็ได้มาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของคนที่นี่วิถีชีวิตแล้วก็ความสวยงามของที่นี่ก็แปลกดีนะครับแล้วก็เป็นการมาเที่ยวที่ มันมีหลายอย่างจริงๆครับทุกคนอาหารการกินก็ดีร้านอาหารก็เยอะเนาะแล้วก็อย่างเนี้ยที่เราไปมามีวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารแล้วก็ติดกับศาลเจ้าแล้วก็มีโบสถ์มีเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันรวมอยู่ในแบบชุมชนเล็กๆที่อยู่ในกรุงเทพมหานครของเรานะครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวแบบนี้กันดูบ้างนะครับแบบถ้ามีเวลาแบบไม่เยอะนะอาจจะสักแบบวันหนึ่งครึ่งวันอย่างเงี้ยผมว่าอย่างเงี้ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับสัปดาห์หน้าเทสจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะครับไปกินอะไรอร่อยๆเนี่ยก็ติดตามด้วยรายการ Joy's Day นะครับ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มช่องททบ 5 3 ทุ่มครึ่งปุ๊บเปิดทีวีเราเลยนี่ตากล้องเขาก็เป็นนี่นะแฟนคลับตัวยงนะผมเห็นเขาเปิดรอทุกวันนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะรายการเราอะ จะไปที่ไหนติดตามให้ดีเลยครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บรรยากาศ